รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
วันนี้มาพิสูจน์ดวงของตลกอารมณ์ดีที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์
เจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธดาวพุธกุมจุดเกิด และเป็นคนมีเอกลักษณ์ที่เสียงเนี่ยเสียงจะมีเอกลักษณ์เสียงดุจกัมปนาท เสียงฟ้าผ่า
แพนเค้ก อะไรเงี้ยมันเป็นคำที่เสียงมันเป็นเอกลักษณ์ที่คนน่ะ อยากฟัง
และต่อด้วยความแม่นที่แขกรับเชิญไม่เคยพูดเรื่องนี้ที่ไหนมาก่อน
พุธเล็งราหูเนี่ยคือ เสียงดุจพญาราชสีห์นะคำราม แต่ที่สำคัญคือ พุธกับราหูมีข้อเสียสุนัขกัดครับ
ปสาม
หมากัด
มามาโอ้โหกัดเนื้อหลุดเลยมันมันกัดเนื้อหลุดแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะเดินไม่ได้
อันนี้คือเรื่องที่ต่อให้คนที่ไม่รู้จักกันก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ไม่มีใครรู้จากเมียยังไม่รู้เลย
และเรื่องอื่นๆที่รอการถูกเปิดเผยจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปริศนาพยากรณ์นะคะ เราพบกันทุกวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นแบบนี้ พอเราเชื่อว่าการดูดวงไม่จำเป็นต้องเห็นหน้า และการทายโชคชะตาก็ไม่จำเป็นต้องเห็นตัวด้วย และวันนี้พี่เปิ้ลนะคะก็ได้รับทราบวันเดือนปีเกิดของปรัชนีปริศนาของเราแล้ว แล้วเดี๋ยวจะต้องฝากดวงนี้นะคะคุณผู้ชมไปให้กับอาจารย์ลักษณ์ได้ดูว่าเขาเป็นใคร อ้าวอาจารย์สวัสดีค่ะ
แต่ง
ฝากไปเลยได้ไหมคะอาจารย์
พอดีแต่งตัวเสร็จพอดี
โอ้ยงั้นหนูฝากไปเลยค่ะ ปรัชนีเป็นผู้ชายค่ะอาจารย์
โอ้ ผู้ชายไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะเดี๋ยวไปล่ออีกในดวงเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ฝากอาจารย์ไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูไปดูแขกก่อน
โอเคโอเคครับ
เขาเป็นใครเนาะว้าย อีแพนเค้ก
จากเด็กบ้านสวนในจังหวัดราชบุรี เขาเติบโตมากับเสียงหัวเราะและความฝันที่อยากสร้างความสุขให้คนรอบข้าง ใครจะคิดว่าเด็กบ้านๆจบแค่ชั้นม สาม คนนั้นจะกลายมาเป็นตลกชื่อดัง และได้รับโอกาสสร้างผลงานชิ้นใหญ่กับการเป็นผู้เขียนบทและกำกับภาพยนตร์ดัง อาทิเช่น ไชน่าทาวน์ชัชชา ตัดสู้ฟุต และโกยเธอโยงซึ่งนอกจากนั้นลุงรงได้สร้างปรากฏการณ์ฮากระจายในจักรวาลหอแต๋วแตกทั้งสิบภาค
อีแพนเค้กช่วยเจ๊ด้วย
จนกลายเป็นหนังขวัญใจมหาชนทุกภาค และทุกวันนี้ลุงรงไม่ได้มีแค่ความฮาแต่ยังเป็นเจ้าของฟาร์มสวนผักและร้านอาหารครัวลุงรงที่เสิร์ฟทั้งความอร่อยและความสุขให้กับทุกคน นี่แหละลุงรงจตุรงค์พลบูรณ์คนบันเทิงตัวจริงที่ทำให้ทุกวันยังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้อีแพนเค้ก
ถ่ายไปได้หกคิวแล้วเหลืออีกเหลืออีกหกคิว
อ่า ค่ะ
ก็เดี๋ยวว่าอาทิตย์นี้ถ่ายอีกหนึ่งคิวก็เหลืออีกห้า
มหากาพย์เหมือนกันนะคะเรื่องนี้
ฝากไปด้วยนะยี่สิบห้าธันวายี่สิบห้าธันวา
เอ้ย ยี่สิบห้าธันวาคมนี้สนุกแค่ไหนคะภาคเนี้ย
สนุกมากกว่าครั้งที่ผ่านๆมา
จริงเหรอ
ครั้งที่แล้วอยู่ในป่าครั้งนี้อยู่อยู่ในพระราชวัง
โอ้โห รอติดตามเลยงั้นคุยเรื่องดวงกันบ้างปกติแล้วลุงลงเช็กดวงไหมคะ
อืม ก็ก็สมัยก่อนก็เคยมีบ้างแต่ก็ไม่ค่อยบ่อยเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้อินกับเรื่องนี้มากแต่ว่าก็ไม่ได้ลบหลู่แล้วก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแล้วก็เออหลังๆนี้ไม่ได้ดูเลยเพราะว่าทำแต่งาน
ค่ะ โอ้เอาล่ะนี่ครั้งแรกเลยไหมคะ
อืม ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะคะที่ได้เช็กดวงกับอาจารย์ลักษณ์ด้วย
เมื่อเห็นดวงชะตาแล้วมันก็จะมีรูปดาวรูปดวงที่ปรากฏในดวง ผมก็ไม่มีหน้าที่อ่านรหัสลับ ดวงชะตานี้เกิดปรากฏ ลัคนาเมื่อเห็นแล้วอยู่ราศีธนู ให้นึกรู้ ว่าบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ คนเกิดราศีธนูคนเกิดราศีมีน ในทางโหราศาสตร์มีดาวประจำตัวหรือเทพประจำตัวคือเทพพระพฤหัสบดี เพราะฉะนั้นคนเกิดในราศีนี้ หรือคนเกิดราศีมีนหรือคนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่ดูใฝ่วิเคราะห์ เป็นคนมีธรรมในตนเป็นคนมีการมีปัญญาในตนเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆ เป็นคนมีความเคารพนบนอบ อ่อนน้อมถ่อมตนเพราะเป็นมีดาวครูเป็นดาวประจำตัวเป็นคนกตัญญูกตเวทิตาคุณแต่เดี๋ยวก่อนครับ ดวงชะตานี้ดาวประจำตัวของคุณที่ที่เป็นปริศนาเนี่ย เมื่อตอนที่เกิดเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในราศีมีนเรือนพันธุ มันได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีตามหลักโหราศาสตร์ แล้วคุณเกิดวันอาทิตย์ มันก็ตั้งทักษะเลยอาทิตย์เป็นบริวารจันทร์เป็นอายุอังคารเป็นเดชพุธเป็นสีเสาร์เป็นมูละพฤหัสบดีเป็นอุสาหะ อุสาหะแปลว่าอะไรเด็กๆแปลว่าซุกซน ถ้าโตขึ้นล่ะขยันรับผิดชอบ แปลว่าดวงชะตานี้ลากเลือดขึ้นบัลลังก์ ต่อสู้มีวิริยะเป็นบาทฐานกลางดวงจิตไม่เคยคิดย่อท้อและท้อถอยเป็นคนโคตรขยันฟันธง นี่ใช้ได้แบบนี้ แล้วที่สำคัญ ในดวงชะตาเนี่ยมีดาวที่กุมชะตาถึงสามดวงคือดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธ ดาวสามดวงกุมชะตากำเนิดต้องบอกดวงชะตานี้วันหนึ่งต้องเกรียงไกรมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จด้วยตนของคุณเองฟันธง นี่สมมติว่าดวงนี้เป็นเด็กนะไอ้หนูดวงชะตาหนูวันหนึ่งจะชื่อเสียงเกรียงไกรโดดเด่นโด่งดังแล้วหนูจะปากแจ๋วมากเลยนะไอ้หนูเอ้ยแล้วเป็นคนมีเอกลักษณ์ที่เสียงเนี่ยเสียงจะมีเอกลักษณ์เสียงดุจกัมปนาท เสียงฟ้าผ่า
แพนเค้ก
จะเมื่อขึ้นเสียงเนี่ยโอ้โหคนกลัวเนี่ยผียังกลัว สมมติว่าคุณไปในบ้านใดที่เป็นบ้านผีดุนะคุณบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหผีกลัวผีกลัวอะไรครับนี่นี่นี่พื้นฐานแล้วเป็นคนโมโหร้ายนะโมโหร้ายเวลาอารมณ์ขึ้นหรือโกรธหรือโมโหเนี่ยน่ากลัวสุดจะพูดให้ฟังเพราะอะไรรู้ไหมเกิดวันอาทิตย์ ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ด้วยวันแห่งการก่อกำเนิดเนี่ยเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง ดาวอาทิตย์เป็นดาวประธานแห่งสุริยะจักรวาลกุมชะตากำเนิดเป็นเอกนรเกณฑ์คุมคุมดวงชะตาอยู่ แปลว่าพึ่งตนด้วยตนพระอาทิตย์ต้องพึ่งแสงจากใครไหม แสงไม่ต้องพึ่งข้อสองดาวอังคารเป็นเดชกุมจุดเกิดโอ้โหนี่เดชเนี่ยแปลว่าอำนาจมี เสียง เป็นอำนาจมีความคิดเป็นอำนาจมีคำพูดเป็นอำนาจ แปลว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในตนที่เมื่อไหร่ที่จะเปล่งเสียงใช้สายตาหรือมีอารมณ์ที่มีความประกอบด้วยความรู้สึกแบบเอาเรื่องเนี่ยโอ้โหน่ากลัวสุด ดวงนี้คือดวง หัวหน้าเผ่า ดวงนี้คือดวงผู้นำหมู่บ้านดวงนี้คือดวง เป็นเจ้าพ่อแต่ด้วยใจรากจิตเนี่ยมันไม่ได้ไปทางนักเลงมันไปในทางไฟในอีกทางหนึ่งมันไม่ใช่ในทางนักเลงแล้วทำไมถึงบอกว่า คุณเป็นคนปากแจ๋วโหราศาสตร์ได้กล่าวว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธดาวพุธกุมจุดเกิดแต่ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจรจาเนี่ยนะมันเล็งกับดาวราหูในพื้นดวงชะตา พุธเล็งราหูเนี่ยคือ เสียงดุจพญาราชสีห์นะคำราม และอะไรอีกที่ที่มันมีข้อเสียอะไรนี้มีไหมบางทีปากเสีย โดยที่เราไม่รู้ตัวมันอารมณ์พาไปนะมันก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่ที่สำคัญคือ พุธกับราหูมีข้อเสียสุนัขกัดครับ เคยถูกสุนัขกัดไหมผมเคยถูกสุนัขกัดและคนส่วนใหญ่ที่มีราหูคือแปดกับสี่คือพุธเล่ร่วมเล็งเนี่ยสุนัขกัด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะเคยถูกสุนัขกัดแล้วก็จะกลัวเข็มหรือของแหลมๆนี่คือพื้นดวงชะตา เรียกเป็นบท ไหว้ครูเริ่มต้นเท่านี้ก่อนครับ
โอ้โฮ
เดือนหนึ่งไม่ได้ไปโรงเรียนปสาม
หมากัด
มามาโอ้โหกัดเนื้อหลุดเลยอ้าวไม่งั้นมันจะเป็นแผลเป็นอยู่จนถึงปัจจุบันเหรอ
อุ๊ย จริงด้วยคุณผู้ชม
คือ คือเอ่อมันมันกัดเนื้อหลุดแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะเดินไม่ได้แล้วก็แล้วก็สมัยก่อนน่ะ
ค่ะ
ไม่ได้มีการเย็บการอะไรแผลมันก็เริ่มเน่าเริ่มอะไรบ้างใช้เวลาหนึ่งเดือนน่ะ
อืม อืม
เนี่ยตรงเนี้ย เอ่อตอนนั้นประมาณเกือบสิบขวบ เราหกสิบเอ็ด เกือบห้าสิบปีแล้วมันยังเป็นแผลเป็นอยู่เลยสงสัยมันจะอยู่กับเราจนตายอะแผลเป็นอันเนี้ย
ยังอยู่อยู่เลยอะ เออ อันนี้คือเรื่องที่ต่อให้คนที่ไม่รู้จักกันก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้ไม่มีใครรู้จากเมียยังไม่รู้เลย
โอ๊ย
เอ้า แม่เฟิร์นนี่เธอ อันนี้คือหมากัดนะจะจะไปเล่าทำไมล่ะ
<laughs>
แล้วมันก็ไม่เคยเห็นด้วยนะเนี่ยเพราะมันไปอยู่ที่ที่ส่วนที่
เออ ข้างหลังอะ
ส่วนที่มนุษย์มันไม่เจออ่ะ
ค่ะ
เออ
เสียงเรานี่มีความเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ
เจ๊แต๋วไง เจ๊แต๋วไง คือไอ้นี้ดีกว่าทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็ลุงทำเสียงเจ๊แต๋วหน่อยด่าอีแพนเค้กให้ดูหน่อยคำนี้จะเจอทั้งทุกวันเวลาเจอคนอะเลย
เอาสักช็อต
แพนเค้ก อะไรเงี้ยมันเป็นคำที่เสียงมันเป็นเอกลักษณ์ที่คนน่ะอยากฟัง
ฟังแล้วก็มีรอยยิ้มนะ
อ่าลุงด่าหนูหน่อยด่าหนูหน่อยเออมึงชื่ออะไรนะเออหนูชื่อเอิง
เออ เออ
<laughs> ชอบ ชอบลุงว่าไม่มีใครที่จะทำเสียงเหมือนเจ๊แต๋วเท่าลุงแล้ว
<laughs> <laughs>
เช่น อ่ะเหมือนไหมเหมือนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องยกให้
สรุปคำพยากรณ์ชุดที่หนึ่งดวงนี้เป็นคนขยัน พึ่งตนด้วยตน ไม่ต้องพึ่งคนอื่น ซึ่งจะประสบความสำเร็จด้วยตนเอง และเป็นคนมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ ปากแจ๋ว บางทีปากเสียแต่ในใจไม่ได้คิดอะไร ช่วงหน้าเมื่อแขกรับเชิญรุ่นใหญ่ถูกทักเรื่องนี้
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ประเกิดปรากฏในดวงคุณเพราะราหูเล็งดวงชะตาดาวเสาร์ร่วมดาวศุกร์บุคคลผู้ใดที่มีดาวเสาร์ร่วมดาวศุกร์ถ้าเสาร์ร่วมศุกร์เล็งศุกร์ต้องทุกข์ขนาดต้องผิดพลาดผิดหวังเจ็บปวดแยกห่างไม่แยก ชีวิตคู่ก็ต้องแยกเตียง
ไอ้แยกเตียงแยกอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้นอนกันมาสิบปี แต่ถามว่ารักไหม กูกูทิ้งมึงไม่ได้มึงกับกู
<laughs>
แยกจากกันไม่ได้เลยอ่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาด